อ่ะสวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่ดันนะครับวันนี้พี่จะมาแนะนำโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับก็คือมีน้องๆหลายคนเข้ามาใหม่แล้วก็สนใจในโครงการนี้ค่อนข้างมากนะครับโอเค จะเข้าติวอย่างไรสำหรับโครงการนี้สมัครสอบยังไงแล้วก็ในโครงการนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ส่งอะไรยังไงการบ้านมีอะไรยังไงวันนี้พี่จะมาอธิบายในคลิปนี้เลยนะครับโอเคเพื่อเอาแบบสั้นๆง่ายๆเลยโอเคอย่างแรกเลยก็คือเหมือนกับว่าเป้าหมายของโครงการของอ่าตรงนี้เนี่ยเพื่อต้องการให้น้องเน้นในเรื่องของการสอบเข้าหมอเภสัชโดยเฉพาะนะครับโอเคนะการที่น้องจะสอบเข้าหมอเภสัชได้นั่นหมายความว่าน้องจะต้องรีบจบเนื้อหาอย่างรวดเร็วการที่น้องเรียนปกติอย่างเงี้ยการจบเนื้อหาเร็วเนี่ยมันทำได้ยากมากเพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาน้องเรียนที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะต้องสอนตามระบบของการศึกษานะของอ่าระบบการศึกษาดังนั้นเนี่ยการที่จะจบเนื้อหาอย่างรวดเร็วเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันอาจจะทำได้ยากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการน้องอ่านล่วงหน้าก็ยากอีกเพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องเสียเวลาทำความเข้าใจนะดังนั้นเนี่ยเพื่อการตัดปัญหาตรงนั้นนะครับพี่ก็เลยสร้างโครงการนี้ออกมาเพื่อที่แบบว่าจะสรุปเนื้อหาที่น้องจะต้องใช้สอบหมอเภสัชนะครับพี่จะ list บทที่มันสำคัญแล้วออกข้อสอบเยอะๆเนี่ยมาให้น้องเรียนแล้วให้จบเนื้อหาเร็วๆแล้วจะได้เวลามีเวลาเอาไปทำข้อสอบจริงนะครับโอเคนะเพราะนั้นโครงการนี้พี่เปิดมาแล้วทั้งหมดสามครั้งนะครับอ่าต่อไปก็คือจะเป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะเพราะว่าน้องสนใจกันเยอะโอเค คำถามคือโครงการนี้เกี่ยวกับอะไรโครงการนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่พี่เนี่ยจะ list บทที่จะต้องออกข้อสอบ เพื่อที่จะเตรียมสอบกสพทนะครับซึ่งจะมีทั้งฟิสิกส์ชีวเคมีคณิตศาสตร์นะคือเอาง่ายๆคือเป็นบททุกอย่างที่เป็นบทอันตรายแล้วก็เป็นบททำคะแนนถ้าน้องเก่งได้ก็คือจะทำให้น้องเพิ่มโอกาสในการสอบติดได้ค่อนข้างเยอะนะครับน้องๆหลายคนที่ไม่ชอบฟิสิกส์ไม่ชอบคณิตศาสตร์หลายคนนะที่มาเรียนโครงการนี้แล้วกลับกลายเป็นคนที่ชอบหลายคนแล้วนะอันนี้คือพี่ฟังจากรีวิวในกลุ่มเราจะมีรีวิวน้องค่อนข้างเยอะนะครับที่เรียนจากโครงการมาแล้วนะโอเคอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาอธิบายง่ายๆเลยก็คือปกติในเรื่องของการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชเนี่ยพี่จะเปิดเรื่อยๆนะครับโอเคนะดังนั้นมันจะมีรอบเปิดทั้งหมดสองรอบนะก็คือรอบเปิดเทอมกับรอบปิดเทอมรอบปิดเทอมเนี่ยจะเรียนหนักกว่าโอเคปะส่วนรอบเปิดเทอมเนี่ยพี่จะให้โครงการเนี่ยเรียนแบบว่าไม่หนักมากครับเพราะว่าน้องจะต้องแบ่งเวลาเรียนเนื้อหาของโรงเรียนด้วยโอเคนะอืม ลักษณะของการเรียนตรงนี้เนี่ยพี่จะ list บทจริงๆนะครับเป็นคอร์สวิดีโอนะ โอเคนะครับอ่ะเป็นคอร์สวิดีโอคอร์สวิดีโอเนี่ยพี่จะเอาบทที่สำคัญมาให้น้องเรียน ทุกสัปดาห์ครับจริงๆก็คือส่งให้เรียนทุกสัปดาห์ ปกติพี่จะโพสต์ในวันศุกร์ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์ตอนเย็นพอโพสต์เสร็จแล้วปุ๊บในกลุ่มนะน้องอ่ะก็คือจะมีลิงก์เรียนครับพอน้องมีลิงก์เรียนเนี่ยน้องสามารถเริ่มดูได้เลยน้องมีเวลาหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์ไว้ทำไรหนึ่งสัปดาห์เนี่ยน้องจะต้องดูให้จบครับโอเคนะหนึ่งสัปดาห์ดูให้จบพอดูจบเสร็จแล้วปุ๊บน้องจะต้องส่งการบ้านให้พี่อ่ะก็คือจะเป็นตรงนี้ตรงนี้จะเป็นงานที่ส่งนะต่อสัปดาห์ก็คือส่งอะไรหรอการบ้านก็คือส่งสรุปครับมันจะช่วยให้น้องทำสรุปสะสมไปเรื่อยๆด้วยนะอย่างเช่นเวลาน้องเรียนปุ๊บน้องก็คือสามารถทำสรุปสะสมเก็บๆเอาไว้ได้เลยโอเคนะอ่ะอันนี้คือจะเป็นจุดเด่นของโครงการนะก็คือจะช่วยกระตุ้นน้องๆให้สามารถต้องเรียนตลอดเวลาโอเคนะจะช่วยให้แบบว่า สำหรับน้องที่แบบรู้สึกว่าไม่มีแรงกระตุ้นอย่างเงี้ยบอกบอกเลยว่าอันเนี้ยเหมาะสมมาก ก็คือเหมาะกับน้องมาก ในห้องเรียนเนี่ยพี่จะแบ่งโครงการก็คือแบ่งห้องเรียนเป็นทั้งหมด ห้า ห้องนะครับ ตามนี้เลย คำถามคือแบ่งห้องทำไม แบ่งห้องเพื่อให้น้องมีไฟมากขึ้นครับ เพื่อที่แบบว่าเอาคนที่อยากเข้าคณะเดียวกันมาอยู่ในห้องเดียวกัน มันจะช่วยเหมือนกับกระตุ้นซึ่งกันและกัน น้องลองนึกภาพดูว่าเวลาสมมติว่าอ่า M เนี่ยคือห้องของคณะแพทย์ครับ น้องที่อยากเข้าคณะแพทย์ สมมติว่าน้องที่อยากเข้าคณะแพทย์มีสักประมาณอายุอย่างห้าสิบคนอย่างเงี้ย แล้วเวลาน้องในห้องเนี้ยส่งการบ้าน โอเคนะครับ เวลาน้องอ่ะเห็นเพื่อนส่งการบ้านเยอะๆ แสดงว่าเพื่อนอ่านหนังสือ เพื่อนดูคลิปติวอย่างเงี้ย น้องก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ฉันก็ต้องทำอะไรบางอย่าง ฉันก็ต้องขยันขึ้นมาประมาณนั้น มันช่วยได้จริงๆนะ โอเคนะ อันนี้ M คือห้องแพทย์ครับ D คือห้องทันตะนะครับ น้องที่อยากเข้าทันตะก็จะอยู่ห้อง D P ห้องเภสัชนะครับ Pharmacy นะครับ V ก็คือห้องเวชสำหรับน้องที่อยากเป็นสัตวะนะ A เนี่ยจะเป็น Allied Health Science ก็คือเป็นห้องของน้องที่อยากเป็นพยาบาล หรือว่าอยากเป็นเทคนิคการแพทย์หรืออยากเป็นอื่นๆ ประมาณนั้น จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ห้องนะ พี่จะให้น้องติวทั้งหมด เก้า สัปดาห์นะครับ นั่นหมายความว่าพี่จะมีคอร์สเรียนให้น้องทั้งหมด เก้า คอร์ส โอเคป่ะ เออ ตามหลักจริงๆคือประมาณ เก้า คอร์สครับ หรือ เก้า สัปดาห์ ถ้าคอร์สไหนเยอะก็อาจจะแบ่งเป็น สอง สัปดาห์นะ ประมาณนั้น ลักษณะการติวแน่นอนว่าพี่ให้เรียนน้องเรียนสัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง บางครั้งก็อาจจะ สี่ ชั่วโมงนะ เพื่อไม่ให้น้องหนักเกินไป อันนี้คือจะเป็นรอบเปิดเทอม โอเคป่ะ แต่ถ้าเป็นรอบปิดเทอมอ่ะพี่บอกเลยอ่ะ ครั้งละประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง เพราะว่าน้องปิดอยู่เทอม เออปิดเทอมไง น้องสามารถเรียนได้ แต่ว่าถ้าเป็นคอร์สแบบว่าเปิดเรียนอย่างเงี้ย ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็แบบชิลๆสบายๆ เรียนสบายๆครับ โอเคนะ ก็คือพี่จะโพสต์คอร์สให้ทุกวันศุกร์นะ หรือไม่ก็วันเสาร์ก็แล้วแต่นะ อืม แล้วแต่ในแต่ละรอบนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะ ก็คือพอโพสต์ให้ใช่ป่ะวันเสาร์อย่างเงี้ย หรือวันศุกร์เนี่ยน้องจะมีเวลาเสาร์อาทิตย์ถูกไหมครับ เออ แนะนำให้ดูให้จบไปเลย จะไม่ไม่เป็นการหมักหมมการบ้านมากเกินไปนะ โอเคนะ สิ่งที่น้องจะต้องส่งพี่ก็คือทำสรุปครับ สรุปที่ได้จากการดูคลิปนะ เออ ประมาณนั้น เวลาน้องดูคลิปอย่างเงี้ย เวลาน้องส่งการบ้านสรุปน้องจะสรุปยังไงก็ได้นะ เขียนในกระดาษ หรือว่าจะเขียนใน iPad หรือว่าจะถ่ายรูปส่ง หรือว่าจะส่งเป็นไฟล์ได้หมดครับ อิสระ คือยังไงก็ได้อะขอให้น้องทำอะประมาณนั้น โอเคนะ แล้วเวลาส่งให้พี่ก็คือส่งให้ทั้งพี่ทั้งสองอันนะ อันแรกคือส่งให้พี่ทาง inbox ครับ หรือว่าส่งเข้าทาง ไลน์ ตัวนี้ก็ได้ โอเคป่ะ เออ แล้วอีกอันนึงน้องจะต้องส่งเข้ากลุ่มกลุ่ม ไลน์ นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่ต้องอธิบายตรงนี้นิดนึง ในกลุ่มของเราเนี่ยครับ เวลาน้องสมมติน้องสมัครโครงการนี้ใช่ไหมน้องสมัครโครงการนี้น้องจะต้องเข้ากลุ่มทั้งหมดสองกลุ่มเขาเดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะ กลุ่มที่หนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มเฟซ กลุ่มเฟซนะ อันที่สองเขาเรียกว่ากลุ่มไลน์ โอเคนะ อ่ะ กลุ่มเฟซคืออะไร กลุ่มเฟซเวลาน้องเข้าไป กลุ่มเฟซเนี่ยจะเอาไว้ขอรหัสครับ เพราะว่าน้องที่เข้าโครงการจะต้องมีรหัสนะ พี่จะได้แบบว่าดูได้ว่า เออน้องรหัสอะไร อะไรประมาณนี้ จะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับ อ่ะ อย่างแรกก็คือเข้ากลุ่มเฟซขอรหัสนะครับ พอได้รหัสเสร็จแล้วน้องจะต้องเอารหัสเนี่ยมาเข้ากลุ่มไลน์ โอเคนะ กลุ่มไลน์เอาไว้ทำอะไร กลุ่มไลน์พี่จะเอาไว้ประกาศเหตุการณ์ต่างๆในกลุ่มเป็นรุ่นๆไปนะครับ โอเคนะ จะเป็นกลุ่มที่ใช้ส่งการบ้านด้วย ในกลุ่มไลน์เนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือเดี๋ยวพี่จะมีคลิปบอกในเรื่องของกลุ่มไลน์นะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ กลุ่มไลน์เนี่ยจะมีเอาไว้ส่งการบ้าน แล้วน้องที่ทำสรุปการบ้านสวยๆเนี่ยพี่จะเก็บไว้ในโน้ตของกลุ่มไลน์ น้องสามารถเอาไปทบทวนดูได้ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะก็คือสามารถดูแล้วก็สรุปได้ประมาณนั้น จะทำให้ช่วยน้องเนี่ยในเรื่องของการตัดปัญหาในเรื่องของการอ่านเยอะออกไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถดูสรุปของเพื่อนๆได้ หรือว่าดูสรุปของตัวเองก็ได้ประมาณนี้ อืม อันนี้คือเป็นลักษณะที่จุดเด่นของโครงการนี้นะ โอเค อ่ะคำถามคือแล้วอ่าสมัครยังไงโครงการนี้ฟรีไหมโอเค พี่บอกเลยว่าโครงการนี้พี่คิดค่าสมัครสองแบบนะ แบบแรกคือแบบฟรีนะครับ แบบฟรีก็คือน้องเรียนปกติโอเคนะ ก็คือจะมีลิงก์เรียนส่งให้แล้วน้องก็ส่งสรุป ในกลุ่มไลน์ได้ปกตินะครับ แต่ถ้าน้องสมัครอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทนะ ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยน้องจะได้รับอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือส่งงานส่งสรุปอะไรปกติแหละ แต่ว่าจะได้ตัวนี้ e-book ครับ e-book ตัวนี้จะเป็น e-book รวมลิงก์ติวทั้งหมดของโครงการนะ ก็คือน้องสามารถกดเข้าลิงก์เนี่ยแล้วก็สามารถเรียนได้เลย มันจะแบ่งเป็นสัปดาห์สัปดาห์อยู่แล้ว น้องสามารถเรียนได้ง่าย สามารถทบทวนก่อน เรียนก่อนหรือว่าทบทวนทีหลังก็ได้ ประมาณนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่เหมาะมาก แล้วใน e-book เนี่ยมันจะมีคอร์สที่มันมากกว่าของคอร์สฟรีนิดนึงประมาณนั้น ประมาณห้าคอร์สอ่ะบวกห้าคอร์สประมาณนั้นโอเคครับ ส่วนเอ่อถ้าเป็น ถ้านับเป็นสัปดาห์นะครับ ก็คืออ่าติวฟรีเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าสัปดาห์ใช่ปะ โอเคนะ ส่วนถ้าเป็นของ e-book เนี่ยมันจะมี สิบสี่ สัปดาห์ครับ ก็คือมันจะมีอีกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้า สัปดาห์ประมาณนั้น โอเค ก็คือน้องจะได้เรียนมากกว่าหน่อยหนึ่ง <laughs> ใช้คำว่าหน่อยหนึ่งเลยประมาณนั้น โอเคนะ อันนี้ก็สำหรับน้องๆนะ เป็นทางเลือกแล้วว่าเราอยากเอาฟรีหรือว่า ร้อยห้าสิบ โอเคนะ สิ่งที่น้องชอบทำกันเยอะๆก็คือเอาสมัครไปเลยแบบว่า ร้อยห้าสิบ พอน้องอยากได้ e-book นะครับ หรือว่าก็มีน้องอีกแบบหนึ่งนะที่สมัครฟรีก่อนเรียนฟรีก่อนนะครับ แล้วถ้าแบบว่าสนใจก็ค่อยเพิ่มมาเป็นแบบเอ่อร้อยห้าสิบก็ได้ประมาณนั้น อันนี้ก็คือไม่บังคับนะ ตามสไตล์ของน้องนะครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะตัดตรงนี้ก่อนแล้วก็ให้น้องไปดูว่ากลุ่มไลน์ของเราเนี่ยโหเริ่มเลยแหละ <laughs> กลุ่มไลน์เรามีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่มาหลังจากที่ไปดูในเรื่องของกลุ่มไลน์แล้วเป็นไงน่าสนใจใช่ไหมโอเคนะน้องอาจจะสงสัยว่าแล้วไอ้พวกรหัสอะไรเงี้ยมันคืออะไรไงจากที่ดูกลุ่มไลน์นะครับอ่ะรหัสจะเป็นอย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดู อันนี้หมายความว่าน้องที่เข้าสมัครโครงการแล้วเนี่ยจะมี Google Form ให้กรอกนะครับ เวลาน้องที่กรอกแล้วเนี่ยก็จะมีรหัสด้านหลังเป็นรหัสนะโอเค ว่ารหัสเนี่ยพี่ก็จะบอกว่าน้องอยู่รหัสอะไรแล้วน้องอยู่ห้องอะไร อย่างเงี้ยห้อง เอ็ม หนึ่ง ห้อง เอ็ม สอง อะไรประมาณนี้นะครับ เวลาส่งการบ้านเนี่ยน้องก็ส่งว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่ส่งของสัปดาห์ที่เท่าไหร่บอกชื่อเล่น บอกรหัสครับ แล้วก็ บอกห้องนะโอเคคำถามคือแล้วไอการบอกห้องส่งงานครบเนี่ยมีผลไหมตอบเลยว่ามีครับ เดี๋ยวมันจะมีผลในเรื่องของการออกเกียรติบัตรหมายความว่าถ้าน้องเรียนจบโครงการนะคือเก้าสัปดาห์พี่จะให้แจกเกียรติบัตรให้น้องด้วยนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือจะเป็นน้องที่แบบว่า เรียนนะครับในของโครงการที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะก็คือจะมีน้องสมัครขึ้นมาเรื่อยๆโอเคนะครับอ่าน้องสามารถสมัครขึ้นมาได้อ่าสมัครเข้ามาได้เรื่อยๆคำถามคือถ้าสมมติว่าโครงการเนี่ยมันไปแล้ว อย่างเช่น พี่บอกว่าหนึ่งอ่าหนึ่งโครงการเนี่ยก็คือจะรอบนึงจะมีทั้งหมดเก้าสัปดาห์ใช่ไหม เก้า week เก้า week สมมติว่าน้องสนใจแต่ว่าน้องไปสมัครตอนที่มันเป็นสัปดาห์ที่ห้า ยกตัวอย่างนะ ก็คือเพื่อนอ่ะเรียนไปถึงสัปดาห์ที่ห้าแหละ โอเค หมายความว่าไง หมายความว่าเวลาเปิดรับสมัครครับพี่จะเปิดช่วงหนึ่งก่อนนะ แล้วก็คือจะเริ่มเรียนสัปดาห์ที่หนึ่งไปสัปดาห์ที่สองไปสัปดาห์ที่สามไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเก้าสัปดาห์ถูกไหมโอเคนะ สมมติว่าน้องอ่ะเพิ่งรู้อ่ะเพิ่งรู้ข่าวเออเนี่ยเพิ่งรู้ข่าวว่ามีโครงการเนี้ยเอาน้องมาเห็นเพิ่งรู้ข่าวสัปดาห์ที่สี่แต่ว่าน้องไปสมัครจริงๆ ไปสมัครตอนสัปดาห์ที่ห้าคำถามคือสมัครได้ไหมคำตอบคือเอ่อสมัครได้ครับ วิธีการเรียนสมมติถ้าน้องเข้ามาในสัปดาห์ที่ไม่ใช่สัปดาห์ที่หนึ่งอ่ะเป็นสัปดาห์ที่อยู่ช่วงระหว่างหนึ่งถึงเก้าครับวิธีการเรียนก็คือเรียนอย่างนี้ สมมติน้องสมัครสัปดาห์ที่ห้าใช่ป่ะน้องก็คือเรียนของสัปดาห์ที่ห้าตามเพื่อนไปครับโอเคนะแล้วก็ไล่สัปดาห์ที่หกสัปดาห์ที่เจ็ดสัปดาห์ที่แปดสัปดาห์ที่เก้าโอเคนะครับคำถามคือเอาพี่ครับแล้วแล้วก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นเราจะวนกลับมาใหม่ครับพอน้องเรียนถึงสัปดาห์ที่เก้าแล้วน้องก็จะวนกลับมาที่สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่เพื่อเก็บที่เหลือสี่อันที่เหลือดังนั้นโครงการเราก็เลยสมัครได้เรื่อยๆครับน้องที่เข้ามาช่วงไหนก็คือสามารถสมัครได้เรื่อยสมมติน้องเข้ามาที่สัปดาห์ที่เก้าแล้วอย่างเงี้ยโครงการที่เก้าใช่ป่ะสัปดาห์ที่เก้าน้องก็คือเรียนสัปดาห์ที่เก้าครับแล้วก็วนกลับมาใหม่หนึ่ง สอง สามก็คือเอาง่ายคือวนยังไงก็คือวนลูปไปมันจะได้เรียนครบทั้งหมดเก้าสัปดาห์อยู่ดีนะครับดังนั้นก็คือสมัครได้เรื่อยๆโอเคนะน้องที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ต้องตกใจนะโอเคนะมันจะมีโพสต์ลิงก์เรียนอยู่ในกลุ่มเฟซนะโอเคป่ะเออหรือว่าถ้าน้องสนใจก็คือมันจะมีตัวนี้เป็นตัว อีบุ๊กครับใช่ อีบุ๊กก็คือสำหรับน้องที่สมัครหนึ่งร้อยห้าสิบแหละมันจะได้ อีบุ๊กก็คือรวมลิงก์คอร์สเรียนทั้งหมดเลยก็คือจะช่วยให้น้องสะดวกสบายมากขึ้นอ่ะสมมติว่าเรียนก็คือไม่ต้องแบบว่าไปเลื่อนหาคอร์สเรียนนานนะครับก็คือเรียนใน อีบุ๊กได้เลยประมาณนั้นโอเคนะคำถามคือแล้ว อีบุ๊กมันคืออะไรน้องๆก็ถามมันเยอะ อีบุ๊กมีคอร์สเรียนอะไรบ้างอ่ะลักษณะของ อีบุ๊กจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะเป็น พี ดี เอฟ นะ พี ดี เอฟ ไฟล์ใน พี ดี เอฟ ไฟล์เนี่ยจะมีลิงก์ทั้งหมดเลยของโครงการนะครับซึ่งพี่จะให้ทั้งหมดสิบห้าคอร์สนี่เลยก็คือเป็นลิงก์ทั้งหมดสิบห้าคอร์สตัวนี้เลยแล้วก็แถมความถนัดแพทย์ให้ด้วยแถมความถนัดแพทย์ให้ด้วยอยู่ใน อีบุ๊กตัวนี้นะครับประมาณนั้นก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือเออนั่นแหละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นโอเคถ้าน้องที่สนใจก็คือถ้าเรียนฟรีแล้วสนใจอยากจะอัปเกรดเป็นตัว อีบุ๊กก็สั่งได้นะครับประมาณนั้นโอเคนะหรือว่าอยากจะลองเรียนฟรีก่อนก็ได้ประมาณนี้อ่ะลักษณะของคอร์สนี้น้องสังเกตดูว่ามันจะเป็นคอร์สที่แบบว่าเออสามารถเรียนได้ด้วยตัวเองถูกไหมครับโอเคนะแต่ว่าการเรียนเข้ากับโครงการอ่ะมันจะมีแรงกระตุ้นมากกว่าไงเพราะว่ามันมีเพื่อนร่วมเรียนกันไปด้วยนะครับโอเคนะอ่ะแต่ละคอร์สเนี่ยจะเป็นคอร์สที่พี่คัดออกมาแล้วเป็นเนื้อหาที่โวยวายเด็กโวยวายว่ามันยากวันนี้เช่นอะไรสารสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ยเออเยอะแยะมีทั้งหมดพวกนี้ครับน้องก็จะได้เรียนก็คือน้องจะทำให้น้องเก่งขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะอ่ะโดยรวมอีบุ๊กจะประมาณนี้นะโอเคนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวพี่จะให้ดูรีวิวแล้วกันน้องๆที่เคยเรียน อ่ะอันนี้เป็นของโครงการครั้งที่สองนะ เพราะว่าโครงการครั้งที่สามตอนนี้ยังน้องยังเรียนอยู่ คือยังไม่จบโครงการ เพราะว่าพอเวลาจบโครงการปุ๊บพี่ก็จะขอคำแนะนำจากน้องๆแหละ คือรีวิวอ่ะอันนี้คือจะเป็นรีวิวของน้องๆเห็นปะเพียบเลยของโครงการครั้งที่สองนะครับอ่ะก็น้องๆก็สามารถกด pause แล้วก็อ่านได้นะประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือเป็นรีวิว ต่อมานะครับก็คือเกียรติบัตรเนี่ยจะได้รับยังไงครับสำหรับน้องๆที่แบบว่าเรียนจบโครงการแล้วอยากได้เกียรติบัตรนะครับอ่ะพี่ก็จะมีเกียรติบัตรให้น้องๆนะโอเคอ่ะพี่ก็จะทำเกียรติบัตรให้ประมาณนี้โอเคนะครับอันนี้พี่เอ่อคัดเฉพาะแบบน้องๆอ่าบางส่วนนะเพราะว่าจริงๆอ่ะน้องอ่ะในโครงการจะมีเยอะมากเลยครับอันนี้จะเป็นของโครงการครั้งที่สองนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยก็คือเรียนจบโครงการแล้วก็เลยสามารถเขียนความประทับใจของพี่ให้ได้อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นน้องแต่ละคนที่เขียนความประทับใจให้พี่นะครับหลังจากที่เรียนจบเก้าสัปดาห์แล้วรู้สึกอะไรยังไงบ้างโอเคนะน้องๆก็สามารถพอสแล้วก็อ่านได้นะครับแต่ว่าพี่จะไปไวนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะก็คือน้องๆก็สามารถอ่านได้นะหลังจากนั้นก็คือมันเป็นเป็นรีวิวที่แบบว่าประสบการณ์จริงๆนะครับที่แบบน้องๆเนี่ยได้ผ่านการเรียนเอ่อน้องๆที่เรียนผ่านโครงการของพี่มาแล้วนะเก้าสัปดาห์รู้สึกยังไงบ้างอ่ะน้องๆที่แบบว่ายังไม่เคยเข้าโครงการก็ลองสามารถอ่านดูได้นะครับเพื่อเป็นการประกอบตัดสินเอ่อประกอบในการตัดสินใจว่าจะเข้าโครงการไหมโอเคนะซึ่งแน่นอนว่าเอ่อน้องน้องทั้งหมดเหล่านี้ก็คือเรียนจบโครงการของพี่ทั้งเก้าสัปดาห์นะครับก็คือจะได้เกียรติบัตรประมาณนี้นะอ่ะ เนี่ยเป็นเกียรติบัตรที่ได้แต่น้องๆนะครับซึ่งเกียรติบัตรก็คือพี่ก็จะแบบว่าอืมเป็นการอวยพรให้แบบว่าน้องๆแบบว่าสอบติดด้วยนะประมาณนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับ อะไรอ่ะเป็นกำลังใจนะครับช่วยให้น้องสามารถอ่านหนังสือได้ประมาณนี้จริงๆอ่ะมีเยอะมากเลยนะเพราะว่าน้องที่ได้เกียรติบัตรนะครับก็คือหลักการได้เกียรติบัตรก็ง่ายๆก็คือน้องเขาก็ส่งงานครบครับประมาณนั้นหรือไม่ก็เอ่อตั้งใจเรียนของพี่อ่ะประมาณนั้นก็คือจริงๆอ่ะคือจบโครงการยังไงก็คือได้เกียรติบัตรอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นอ่ะโดยที่สามารถดูได้นะที่จริงๆอ่ะเยอะมากเลยแต่ว่าพี่ไม่สามารถเอามาให้ดูทั้งหมดได้นะครับเพราะว่าเออเนี่ยดูดิน้องสมัครกันเท่าเนี้ย คือเยอะมากประมาณนั้นเพราะนั้นก็คือน้องก็คือที่ส่งการบ้านครบนะครับก็คือจะได้เกียรติบัตรแน่ๆอยู่แล้วประมาณนี้โอเคอันนี้คือบรรดาน้องทั้งหมดนะโอเค